จับเอาให้หมด ปลากิโลปลา
อ้าตันตันมาเบิ่งนี่ วิธีการวางกับดักของปลาดุก
กบตัวว่าย่านคนไม่เลย
ได้ปลา ตันมีตัวเหี้ยยังยุด
เนี่ยปลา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 สลิด
ตันตันตันยังออกเลยเดี๋ยวว่ากับดักอีก
เก่งว่ะ
ตันเอง
ปลาสลิดตักไปแล้วบ่
เหี้ย
ไหนปลาสลิดมีเยอะตัวหนึ่งเนี่ย
เหมือนเป็นไงดอก
ตาแล้ว
ไว้กบกบกบ
นี่ตัน
กบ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 
มันเป็นอายุโอเค
โคโลกิเลสเออ
นี่ ไอ้ไอ้บ่เห็นวะ
ใครไม่เห็นวะจับเลย
หมูจับ
แต่กู
มันคือบักคิวเลย
เหี้ยยังมาหา
คิวโอกาสจับเลยส่วนย่างเดียว กับตันกำเลย
มันอดไม่ได้เนาะ
กบมันโดนอะไรมากบผลโดนนี่เนาะ
ใช่ปลาดุกประยุทธ์
โอ้
เดี๋ยวก็ถึงหัวอาปิ๊ม
ไปว่า
เดี๋ยวอาบน้ำ
มันบ่กล้าย่างมันย่านไง มันอยู่แต่กับทีอะนะ มันย่านมันเหยียบ
พุ่นอยู่ข้างต้น
เด็ดเปลี่ยนตัวนึงอยู่ใต้หั่น
หาไป หาไปท่านในเบิร์ดได้นี่
ตัวเหี้ยยัง
นี่นี่เห็นตัวหัวนี่เห็นมั้ยเนี่ย ฮะละฮะละฮะละ
เอ๊ะตันเรากูไป
เอาแล้วเอาแล้วเอาเลย
โอ้เก่งเก่งเก่ง โอ้
แค่แม่งเบิดละ
เต็มหมดเลย ไปล้าง
อุ้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ย
เงียบละ
งู
ตัวหน่อย
มึงกับงูจริงๆ
เฮ้ย
ไหนไหนหอย
หอยใต้
ระวังเหยียบ
หอยใต้
เหยียบแล้วย้อนไกลๆย้อนไปไกล
นู่นนี่ไปไกลหอยตายตอนนั้นมันจะเหยียบปาก
ความสิเหยียบเอง
บาดแผล
ปลาน้อย
บาดแผล
ไหลไปมาสิมาลัง
ไม่ไปไหนเบิดว่ากระจก
หมดแล้วมั้งหมดแล้ว
มันได้งานกับปลาดุก
นั่นเนี่ยปิ๊มปิ๊มอยู่ใต้อยู่ใต้อ่างนั่นน่ะอยู่ใต้อ่างตัวนึง
ตัวน้อยๆเอาไป
นี่อีตันอีตันมาเบิ่งอยู่ใต้นี่อยู่ใต้นี่
อุ้ยเจอเจอ
ปลาเค็งบ่หน่อยๆเด้
นี่นี่นี่อยู่ใต้กระถางนี่ใต้กระถางนี่ตัวนึง
เห็นชื่อปลาเค็งเนี่ยมันมุดดิน
ต้องรอเจอแล้ว
นี่อีตันนี่อยู่ใต้อยู่ใต้กระถางหั่น
อ๋อน้องจับเบิ้งก่อน
บ่แม่เออนั่นล่ะเออมันจับได้
เจอตัน
นี่อยู่ใต้กระถางนี่ข้างนี่
บาทมันกับตันไม่กล้าจับ
ของแก่มัน
นี่อีตันอยู่ข้างกระถางนี่ห่วย เอากระถางออกเห็นบ่นั่นน่ะเห็นบ่
ว่าต้องระวังตีนไว้ดีๆกันนี่ตีนเขาดู ดักกับดักหูดักกับดัก
นี่
กับดัก นี่พอแล้ว แต่หมดไป
ด่าได้ด่าได้เอาไปใส่
ลาได้ลาได้เดี๋ยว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 
ไปเดี๋ยว
เทเทอันทุกนี้ก่อน
เอาเราไปนู่นก่อนบ่
หมดแล้วมั้ง หมดเลยน้ำมันตัวนึง
นี่
อีตันเอาไปเทลงผุนแล้วผุนบ่อผุนได้เด้อ
ผุนแล้วก็ได้ตัน
อู้ลงบ่อผุน
ตัวหน่อยอยู่
เออน่ะเทลงบ่อหั่นน่ะ
ป้อนจะเหลือดิ
นั่นละลงไปเลย เออ
เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้
หมดแล้ว
โอ้ตาย
อู้นี่ปลาเบอร์ปลาดุกไงน่ะ
โอ้
แล้ว
ดี
อยากจะ
มันหมดดิน
จับไปดู
ไว้ไว้ไว้
มุดดิน แต่มึงไปจับจากบ่อไหนมา
ไว้เจ้าจะว่าอะไรมา
โอ้สงสารกบ
โอ้ตัวเหี้ย
พวกไปเบิ่งกบมา
ตัวนี้อ่ะ
พวกหนาพิมพ์กับหนาตันพ่อกันเลย <laughs> ตัน
มันผิดเนาะ เอา
น่าจะหมดแล้วแหละ
เมื่อเนอะ
มันเงียบแล้ว
โอ้ยมันหมดมาง่ายเด้
อยู่นี่มีอยู่ ก็เป็น
โอ้ก็มาเบิ่งแหน่ผู้ยีนเบิดแล้ว
แน่ใจนะว่ามึง
หมดเกลี้ยง
มันมั่งเนี่ย
มันเด้ตัวหนึ่งหั่นน่ะ
ได้เลยปู
มันมั่งเนี่ยมันบอน
ยังไงหมดง่าย
ในตุ่ม
บ่เก่งเก่งก็ได้
เก่งแม่งกับเก่งจัดสิ
ให้มันนี่ได้โอ้เต็มบ่อเลยคุณ
เจอไอ้แค่นี้
ใครมันจะนั่น เอาใครไม่ทันไรมันออกลูก
อ่านมาทางนี้ดิ หมดแล้ว เดินลงไปก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไม่เป็นไรก้าวต่อไปก็ไม่เป็นไรก้าวต่อไปก็ไม่เป็นไรโอ้ยไม่เป็นไรก็เหี้ย
นี่ว่ามีดิเนี่ย
ดูกบ
อืม
กบคอนโด
ขาตึงวะ ขาตึงขา
บาท
โอ้ดูน่ะ ทำไมเขาขี่กันเยอะจังเลยน่ะนะ
ตันตึงว่าตัน
บ่มีแล้วมีคิด
หมดแล้ว
ปลาน้อยๆไปเด็ก ไหนติ
ก็ย่านคนเนี่ยทุ่ม
อืม
โอ้
มันก็คุ้นแล้วเนาะเลี้ยงมัน
เหมือนไปตัน เอามาเนี้ยตัน
อืมขี่กับคนหมดกันแม่น
โอ้ยลง
อ่าป่าจังได๋สิหมดไว้แท้
ตบอีตบ
นี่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 
อืมตาย กบไปทางมันกบปล่อยไปเลย
ตันตันตันสายจับผมมันเดี๋ยวไม่ตันตัวเหี้ยยังวะเนี่ย
มันจะไปเรียนนั่งจับกบ
ตันตันตันกูเจอหอยยักษ์แล้วนะ
รถไปแล้ว
ตาไอ้เจอหอยยักษ์ ตัน
เออของเราว่างไว้นั่น
หมดดีแล้ว
เจอหอยหน้าขี้เหรอวะ
นะ
เราว่างไว้นั่น
เอาวะ
เงียนอยู่บ่
เอ้ตัวเหี้ยวะเนี่ย
โอ้หน้ามืด หน้ามืด
ว่างไว้นั่นก่อน
หอยหน้าขี้ลงไปซะ
มองมัน
เอาคิดเอาวะนี่หอยหน้าขี้
บ่
ตะวัน
เราต้องหอยหน้าค่า
เอาวะล่ะไปไปหา
หมดแล้ว เหลือแต่ตัวเล็ก
อะไรเพิ่งเห็นตัวอย่างวายแบบเมื่อกี้
ตัวเดียว
วายไปทางไหน
น่ะข้างเนี่ย
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมืดสั่น
ๆหมดแล้ว
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงตัวน้อย
เอ้า
อ้าวไปกำกูตายทำ
ฮะ
สิปล่อยน้ำใส่บ่บัดเนี่ย
นั่นนั่นกบ
ฮะ
กบ
ปล่อยน้ำใส่อยู่บ่เนี่ย
กบกบกบ
นี่ตันเฮ้ยตันสายจับกบห้อง
เออจะไปเฮ็ดมันปล่อยมันบ่
ฮะ ปล่อยแห้งเลยติ
ปล่อยแห้ง บ่แห้งดอกก็จะได้เอาซุ่มนั้นมาคือเก่า
เฮ้ ขึ้นแล้วบ่
เราได้ปลาแล้ว
เออมันใช้บนเลยเหมือนมันตัวน้อย
ตัวน้อยเลยที่ตัน ห้ากบมันโดน
เล่นน้ำก่อน
พี่อ่อนไปจับเอาตัวนึงนั่น นั่นนั่นนั่นมันนอนอยู่นั่น ร่วงงานแห้งนั่นไปเอาไป
ตันให้ให้ตัน
อ้าวได้ปลาน้อยอีก
เออนั่นโยนไปพุ่น
โอ
ย้อนไปเล้ย
ย
หมอง
จริงเหรอวะ
มันแห้งๆ
นี่เด็นี่เด็ปลาดุกนี่เด็
เอาทิ้งนะ
ตะกัวตัวนั้น
เอาวิ่ง
คออีตันนี่มันจับบ่ได้มั้งหั่น
ไหนว่าป่า แต่ว่าป่า อาทิตย์เด็ก
โอ้ยกบตัวนี้จะเอาไปใส่ก็เอาไปแล้วนี่
เดี๋ยวอาทิตย์
เอาไปครับกัน
<laughs>
นะ
ขาแข็งแรง
เดี๋ยวอาทิตย์
ปลาคอบ่เห็นเลยเนาะปลาคอตายหมดเลยเนาะ
ไม่เหลือ
เอามาปล่อยหลายๆบ่เหลือเลยแหม ฮะ
นี่ละ
มึงหายไปไหน จักไปเลย
โอ้มีไก่ด้วยกระกระกระตากกระตาก
เมื่อกี้อะไรที่บอก
ได้สิบห้าหน่วยมื้อนี้ เป็นยี่สิบหน่วย
เอาลืมซะละ
ตันมากินมาตัน
พอดีครับอยู่ทางนี้
ตันมากินน้องสอง
มาเบิ่งไก่บัดนี้ ไก่ไข่
เฮ้ยไง
ได้กินเจอแล้ว
นี่ไงมันกบ
เจอ
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
เอาเย็นมาเอาเนี่ย
เอาลงทางก็ได้
มาเอาไก่บัดนี้
เอาเลย เลือกกันเลยครับ
มีไก่ด้วย ไก่ไข่ เก็บมือละ สิบห้าหน่วยสิบสองหน่วย ว้าว ไก่ค่ะไก่ไข่ กุ๊ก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  มีไก่พร้อม <laughs> ไก่ไข่หูดูสภาพ เสื้อเลอะมันเลยจ้า
กล้องตัวเองก็เลอะ
<laughs> อันนี้ออกนกอยู่นอกเรา ไป บรรยากาศบาดทุ่ง
กวนไปกวนมาเดี๋ยวเพื่อนไป หาเลย